สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนนระเวียง ตำบลนบุรีเกียรติอำเภอด่านขุนทดจังหวัดราชสีมานะครับเป็นบ้านย่าผมนะครับ แล้วก็บ้านคุณอานะครับ วันนี้มาดูการเพาะเลี้ยง บอนสี ชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ มาเจอ บัวโขดนะครับ ที่ได้พอเลี้ยงไว้ เดี๋ยวไปดูเจ้าของบอนสีที่เขาเริ่มเลี้ยงแล้วก็ มีการพัฒนา ต่อยอดนะครับ เขาเป็นใครนะครับก็เป็นคนดัง คนหนึ่งด้วยนะครับนี่ นะครับกลุ่มบอนสี นี่ครับ สวัสดีครับคุณครูตั้มเนาะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณตั้มจ้ะ
ช่วงหนึ่งเป็นคุณครู อะไรนะคุณครูนุช
เป็นคุณครูพี่นู๋ดีสอนออนไลน์
พี่ ดังอยู่พักหนึ่งนะครับ
ใช่จ้ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสอนอยู่ค่ะแต่เป็นเสาร์อาทิตย์เราก็หยุดสอน
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมก็มาเยี่ยม
ใช่
ย่าด้วยแล้วก็มาดูน้องพอดีน้อง คุณครูตั้มนะครับก็ เป็นคนหนึ่งที่ชอบ การเลี้ยง บอนสีอ๋อครับ
บอนสี ใช่ค่ะ
มีเยอะไหมครับ
มีหลายพันธุ์มากเลยพี่
นี่ครับ
แต่ว่าก็จะเป็นบอนบ้านๆค่ะเพราะเราปลูกแบบพื้นบ้านเราปลูกไว้กับพื้นบ้าน
อ๋อ ครับ นี่ครับก็ปลูกไว้กับพื้นบ้านนี่
นี่นะคะ นี่พื้นบ้านอีหลี
นี่ครับ
จะมีหลายพันธุ์เลย
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อันนี้
ครูครับ
อยู่ไกลเขาก็จะถ่ายอะไรอีกอ่ะ
อ่า ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ
ครับผม
มันจะเป็นลายๆอย่างเงี้ยพี่แล้วก็เป็นก้านสีแดงๆนี่กระดูกมันสีแดงตรงนี้
อืม ครับผมครับ
แล้วก็ก้านเขาจะสีดำ
อืม
ค่ะแล้วก็มีลูกฮกหลง
ครับผม
อันนี้เขาแบ่งปันมาให้เลี้ยง
ครับ
นี่ค่ะนี่ครับแต่ยังไม่กัดสีพวกนี้ไม่กัดสีค่ะ
ครับผม
ยายมันน่ารักโยม
นี่อันนี้กัดสีแล้วแล้วก็มีช้างเผือก
ครับ ครับ
ใบบัวค่ะตัวนี้
ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นบอนบ้านๆอันนี้ถุงเงินถุงทองค่ะพี่กำลังฮิตตอนนี้เลยนี่
ครับผมแล้วนั้น ลายลาย เยอะเลยครับโอ้โห
เยอะเยอะพี่
เนี่ย ไอ้นายมา
นี่
ครับ
กำลังใหญ่เลยนี่กำลังใหญ่
โอ้นี่
ค่ะเอาไว้ขายเอาไว้กินราคา
ครับผม ครับผม
ตอนนี้กำลังแรงเลยนี่
ใช่ครับ
น้อยกลับมือโทรมาบอกนี่
นี่
อันนี้ก็ Black Magic ค่ะแต่ว่า
ทำไมจะมามืดนี่ลูก
Black Magic นี่ มันต้องเจอแดดแรงๆค่ะมันถึงดำแต่เรา
โอ้
อืม
เลี้ยงแบบนี้ได้ค่ะเราไว้ขยายพันธุ์เดี๋ยวเวลาเราค่อยเอาไปตาก
นี่ปลู
โทรมาให้
แดด
กลงดินเลย
คนละถุงละถุง
ใช่ให้ฟอร์มกอมันใหญ่จ้ะ
อืมครับครับครับ
ปลาที่หมาจะกัดมันหมดเลย
แล้วก็เป็นการศึกษาไปด้วยว่า
มันดักโยงให้ได้อะไรที่มันบอกนะ
ถ้าเกิดปลูกแบบนี้ก็ปลูกในน้ำอันไหนมันจะฟอร์มสวยกว่ากัน
อ่า
อย่างนี้คือเราแยกลูกมันใส่น้ำไปก่อน
เออ
อ่าฮะ
รู้เลยลูก
ให้มันติดรากก่อนแล้วค่อยเอาลงดินก็ได้
ครับ อ๋อ ตอนนี้ ผมเห็นทางนู้นทางนู้นนู่นเป็น
กรุงไกเซอร์
พันธุ์อะไรครับ
อันนี้กรุงไกเซอร์แต่ว่า คืออันนี้เพิ่งขุดมา
ครับ
ใส่กระถางแต่ว่ามันก็ยังไม่งามเพราะว่ามันเจอฝนนะคะกระแทกใบ
ครับผม
นี่มันก็จะช่ำมันก็จะเจอพวกอะไรพวกเพี้ยลงน่ะ
อ่า
มันก็เลยทำให้ใบไม่สวย
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดใบมันตายแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันมีหัว
ครับผม
ฮะ
อืม
มันมีหัวอยู่
ตอนนี้
มีจำไม่ใช่มีระวัง
ก็เลี้ยง
อันนี้คือแบบบ้านๆเรา
แบบบ้านๆอยู่
ใช่แต่ว่าแล้วก็มีของดีด้วยนะ
มีของดีแล้วก็
ใช่นี่ลูกชาย
มีแบ่งปันด้วย
ใช่ใช่นี่ลูก
อ๋อ นี่ครับ
ชาย
นี่คุณครู ตั้ม
คนรัก
มีของดีด้วยนี่ครับอันนี้คือ
คนรัก
เดี๋ยวจะตก
รู้สึกก็เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ ใช่ไหม
กระแสแรงมากตอนนี้กระแสแรงมากเลย
กระแสแรง อ๋อ
นู่นเก้าอี้เขานั่งนู่นน่ะเขาไม่
ครับ แล้วชื่ออะไรเอ่ย
นี่ชื่อชายชลค่ะ
ชายชน
ชายชน
อืม
ใช่ค่ะ
ได้ตัวใหญ่
ครับผม
แรงนี่แรงแต่ของเรา
ตัวใหญ่ไหมเล็กได้หลายตัวไหม
คือแบบสวยน่ะดูแบบดูความดูลาย
ครับ
ตัวน่ะยังไม่มืดซ้ำ
ของเขาอะ
ก็จะมีเสียงแทรกนิดนึง <laughs> เสียงยาย
เสียงไม่ใหญ่
เสียงย่าครับนี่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 สุมยาก็จะมานั่งฟัง
ยังไม่ดีก็รู้ รู้ทำไม จับ
นี่นะครับ
<laughs> นี่
โอ้นี่ครับกับสี
ที่ช่วยชีวิตเขา
ใช่กับสีสวย
สีสวยมาก
ลูกนี่ก็จับได้หมดลูกเดี๋ยวงอที่ตาย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบแล้วนะครับ
5 ใบกับอีก 1 หลอด
กับอีกหนึ่งหลอดโอ้แล้วสี
แต่อีก1 หลอดแต่สีมาแรงอะแรงจริงๆด้วย
จัดจ้านเลยครับ ดูสีชายชลกับสีดอกเสื้อของคุณครูหนูดีนี่
<laughs> เหมือนกันเลย
นะครับ ชัดแจ๋วสวย
จัด จัดจ้านจัดจ้าน
ลูกนี่ไปก็ไป
จัดจ้าน
จัดจ้านคือกัน
คุยกันต่อนี่น่ะนี่ยังไงกัน
ครับ รู้สึกว่าจะมีลูกๆด้วย
นี่ลูกๆใช่พี่
นี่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 ครับลูกๆลูกๆคือไม่ใช่นี่น้องแบมนะครับน้องแบม
แต่เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆน้องแบมอย่ามา น้องแบมน้องแบม นี่
นี่ครับลูกเขาอ๋อ
อันนี้ก็ทดลองเหมือนกัน
ครับผม
ทดลองเหมือนกันพี่
ก็มาจากต้นแม่นั่นแหละ
ใช่นี่คือมาจากต้นแม่หมดเลยพี่
คือลูกเขาหน่อเขา
ใช่
อ๋อนี่มีได้หน่อแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่อันนี้คือหน่ออันนี้คือหน่อแต่นี่คือการผ่าหน่อ
นี่ครับ
แต่มันจะสังเกตอันนี้คือข้อสังเกตของตั้มไม่เฉยนะการทดลอง
ครับครับครับ ของคุณครู
คือแบบว่า
คุณครูนี่
ผ่าหน่อเนี่ย
นาฏศิลป์นะครับ แต่ทดลองเกษตรละ
ผ่าหน่อเนี่ยรู้สึกว่าสีมันยังไม่กัดแดงมันยังไม่ป้ายแดงออกมาเนี่ย แบบนี้นะ
เดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุของมันนะเนาะ
ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันพี่อันนี้ยังไม่ป้ายแดง
โอ้นี่ยังเล็กๆอยู่เลยครับยังจิ๋วอยู่เลย
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะนี่เราเจอตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยฮะ
ครับ
ออกแดงมาเลย
อ่า
ตั้งแต่ที่เป็นหน่อออกแดงมาเลย
อ่า
มันก็เลยเป็นข้อสรุปของ
คือ
การทดลองตรงนี้ได้ว่าถ้ามาจากต้นแม่โดยตรงอ่ะ
ครับผม
มันจะกัดแดงออกมา
ใช่ครับ นี่ครับ
เนี่ยคือตัวนี้เลย
ชัดเจนเลย นี่คือหน่อ
แล้วถ่ายรูปเราตั้งแต่มันเป็นหน่อเป็นเขียวมาเลย
ขึ้นราคาเลย พอออกใบแรกก็มีราคาเลย
โอ้อันนี้ขาย 3,500ตั้งแต่หน่อนิดเดียวอ่ะ
อ๋อ นี่ไปแล้วด้วย
เขาจองแล้ว
นี่ไปแล้วด้วย
อันนี้ไปแล้ว 3,500นี่แต่เลี้ยงให้ลูกค้านี่เลี้ยงให้เขา
นี่ครับ ฟังยายิ้มเลยครับ <laughs> สาวนะ
ไม่ต้องถามหาแม่แล้วกี่บาท
แม่ไม่ต้องพูดนะครับอันนี้ก็ไปแล้ว
อันนี้ คืออันนี้ใช่อันนี้ไปแล้ว
โอ้นี่สวยเลยครับโอ้นี่สามใบแล้วนะครับ
ใช่นี่ขึ้นมานี่
สองใบใหญ่กับหนึ่งหลอดนี่
คือใบแรกออกมาแต่ว่ามันเจ้
โอ
อฝนช่วงเจอฝนละอองฝนนิดนึงตรงนี้ แต่ฟอร์มนี้สวยตั้งสวย
ยอันนี้ต้องมากกว่า 3,500 แน่นอน
ใช่อันนี้ตั้งไว้6,000
โอ้ครับครับ
ตั้งไว้6,000
ยัง อันนี้ยัง เข้ามา